สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดลานกางเต็นท์แล้วนะครับโปรแกรมอยู่ที่ไหนครับ
ไปก็เขา
ไปภูเขาวันนี้มีภูเขาด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอยู่ข้างหน้านะครับ
รู้แล้วครู
นี่
รู้แล้วครูครับ
มีภูเขา
รู้แล้วคุณรู้
ภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำ
รู้แล้ว
ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดกลางเต็นท์แล้วนะครับ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอครับ
ก็ต้องอยู่ปลายใจนู่น
เหรอ วันนี้แกมากับใคร
มีอาหาร
วันนี้แกมากับใคร
จะมาเที่ยวไปภูเขาเล็บปัน
เฉ
เอามาเล็บปันแล้วปันมาแล้ว
มีรถบัสก็มาด้วยเหรอ
มาแล้วปันจะมา
นี่ครับจะให้ดูบรรยากาศนะครับผมนี่เป็นภูเขา นี่เป็นเต็นท์ของเรานะครับ
ตายแล้ว โปรแกรมตายแล้ว
เอ้านอนอะไร
อย่าทับอะไรนะ
ทับขนม
ทับอะไรนะโดนัท
โดนัท
นี่ภูเขาข้างหลังนะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นน้ำนะครับ น้ำเราเป็นเขื่อน
ตกมา
แล้วรถสกูตเตอร์มาด้วย
นี่ไงรถบัส รถบัสมาแล้ว
น้องแจมครับ
รถบัส
น้องแจมครับ
รถบัสมาตัวหลุม
เฮ้ยมีตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร โอ้หุ่นยนต์ด้วย
รถบัสตก
หุ่นยนต์ก็มี
ตกแล้ว
รถบัสตกแล้ว รถบัสก็เอามาด้วย
เอือ
ว้าว นี่
โอ้โอ้
เออไม่มีเสียงด้วยเหรอ มันมีเสียงด้วยเหรอ นี่มีพื้นที่ให้เด็กๆเล่นเยอะเลยนะครับผมให้วิ่งเล่นกันได้สบายเลย
ฉีก
เออ
นี่รถบัสด้วยไม่ เลือดกระดูกคนแทง
นี่เด็กๆสนุกกันมาก
อุ้ยเออขาฉีกเลย
ขาฉีกเลย
พี่ถูกแทงแก้มแก้มพี่ถูกมีดแทง แก้ม ปัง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 จ้ะ
โปรแกรมออกมา
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
ลงเต็ปตัวเองแล้ว
ออกมามามาวิ่งตรงนี้วิ่งตรงนี้ จำไปวิ่งตรงนู้นไปวิ่งตรงนู้น
ฟันจากเลยฟันระวังรถนะระวังรถระวังรถ
หยุดหยุด หยุด วิ่งไปตรงนู้นวิ่งตรงนู้น ใครดื้อ ใครดื้อ
อยาก
ไปเลย
โดนจิ้มแล้ว
หาเร็วเร็ว ไม่ขึ้นรถเร็วไม่ขึ้นรถเร็วลงมา
รถจ้ะ
ไม่ขึ้นรถเร็วลงมา ล้มล้มล้มน่า มาเร็ววิ่ง เอาล้มอีกแล้วโดนแทงเลยเห็นไหม เร็ว
จะหมดแล้ว
ไปเลย เร็วเร็วเร็ว นี่เหี้ยล้ม ล้มอีกแล้ว
ที่หนูเหมือนกันนะครับป่ะ นี่คือเดินเข้าป่าได้ เดินเข้าป่าได้ เอ้า ยืนเดินเข้าป่า
มาทันมาทันมาทัน
ยืนเดินเข้าป่าได้ ยืนเดินเข้าป่า
มันจะเป็นยานอย่างเนาะ
หามเลย ก็สัตว์สัตว์
แข่งเข้า
ลงเลย
หรือมันจะต่อ
ทำไมมันไม่ลง
มันยานตก เดี๋ยว
ลงเลย
มานี่
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
กลัวมันจะ ชนครับ มันก็จะยืนยันความ มันยานใดมันแตก
อะไร